คือตรวจสารเบื้องต้นใช้ได้ง่ายได้ผลไวแค่นาทีเดียวเนี่ยก็เห็นแล้วทุเรียนเรามันรอไม่ได้
เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ นาโนเทค สวทช เปิดตัวต้นแบบนวัตกรรม N-sense อุปกรณ์วิเคราะห์สารตกค้าง BY2 ในทุเรียนแบบพกพา พร้อมลงพื้นที่นำต้นแบบ N-sense ไปทดสอบการใช้งานภาคสนามที่สวนทุเรียนในอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ซึ่งจะเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์เกษตรกรและผู้ส่งออกทุเรียน ในการสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจวัดปริมาณสาร BY2 ในทุเรียนไทย
BY2 เนี่ยก็เป็นสารต้องห้ามตัวหนึ่งครับจีนเนี่ยเขาก็เลยมีกฎหรือมีเกณฑ์ทุเรียนที่จะส่งไปเนี่ยครับจะต้องปลอดจาก BY2 เราก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญบวกกับว่าเรามีแพลตฟอร์มเรื่องของการตรวจตรงนี้ครับเราก็เลยลองพัฒนาในส่วนนี้ขึ้นมาครับในส่วนนี้ก็คือเราเป็นการทดสอบภาคสนามนะครับไปตามพื้นที่ต่างๆก็คือที่เราคุยกับทางสมาคมทุเรียนไทยแล้วก็สมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ระยองจันทบุรีแล้วก็ชุมพรครับ
สำหรับต้นแบบนวัตกรรม N-sense ประกอบด้วย สอง ส่วนหลักได้แก่ขั้วเซ็นเซอร์เคมีไฟฟ้าที่จำเพาะกับสาร BY2 กับเครื่องอ่านและประมวลผลแบบพกพา มีจุดเด่นคือใช้งานง่าย สะดวก สามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ รู้ผลได้อย่างแม่นยำ และรวดเร็วภายใน ยี่สิบ นาที โดยผลจากการทดสอบ N-sense สามารถรายงานค่าความเข้มข้นของสาร BY2 ต่ำสุดได้ถึง ศูนย์จุดห้าหก พี พี บี ซึ่งตามมาตรฐานการส่งออกทุเรียนของจีนกำหนดให้มีปริมาณสาร BY2 ได้ไม่เกิน สองจุดศูนย์ พี พี บี
ต้องบอกว่าตอนนี้เครื่องยังเป็นเครื่องต้นแบบและเดี๋ยวจะลงพื้นที่ให้ทดลองใช้เพื่อที่จะดูหนึ่งความแม่นยำสองการใช้เครื่องจะมีการติดตามผล
เครื่องตัวนี้มันใช้ได้ง่ายได้ผลไวคือแค่นาทีเดียวเนี่ยก็เห็นแล้วคือจะเสียเวลาตรงเตรียมอุปกรณ์สิบนาทีพอเราหยดสารลงไปเนี่ยแค่นาทีเดียวเราก็รู้แล้ว
อย่างไรก็ตามการตรวจวัดปริมาณสาร BY2 ในทุเรียนด้วยอุปกรณ์ N-sense ไม่ได้เป็นการทดแทนวิธีปัจจุบันที่ยังต้องใช้วิธีตรวจแบบมาตรฐานจากห้องปฏิบัติการกลาง แต่การตรวจด้วยนวัตกรรม N-sense เกษตรกรและผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนไทย สามารถตรวจคัดกรองเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง
มันไวคือไม่ต้องมานั่งรอว่าเออไปตรวจมาแล้วเนี่ยมันจะเจอไหมแล้วต้องใช้เวลาอีกสี่ห้าวันแล้วทุเรียนเรามันรอไม่ได้คือมันเหมือนเป็นเบื้องต้นอ่ะคือตรวจสารเบื้องต้นถ้าเบื้องต้นไม่ไม่เจอกันแล้วเนี่ยมันก็ไปง่ายใช่ไหมแล้วเขาจะเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวหนึ่ง
นับเป็นวิธีที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และลดระยะเวลาในขั้นตอนการส่งตรวจผลผลิต อีกทั้งยังเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นผลผลิตไทย มีความปลอดภัย และมีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกในระดับสากล
คือตัวนี้ค่าใช้จ่ายมันถูกชาวสวนที่จับต้องได้มากเลยถ้าเราไปตรวจที่แลบนะค่าใช้จ่ายมันจะสูง
หนึ่งลดขั้นตอน สอง เวลาก็จะสั้นลง สาม ก็คือค่าใช้จ่ายในการสกรีนก็จะน้อยลง อย่างน้อยๆเกษตรกรสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองก่อนว่าทุเรียนของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเจือปนแน่ๆ เพิ่มความมั่นใจทั้งคนซื้อและคนขาย
หลังจากที่เราทดสอบภาคสนามแล้วก็เปรียบเทียบผลการวัดเราก็จะต้องมีเรื่องมาตรฐานที่มารองรับก็อันนี้ก็จะเป็นเฟสถัดไปที่เราจะขยับเดียวกันถ้าทำแล้วมีเอกชนหรือผู้ประกอบการที่สนใจรับการถ่ายทอดนะครับทางสวทช.เราก็ยินดีที่จะถ่ายทอดเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อให้ไปผลิตนะครับ